สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊าของวันจันทร์ ตะคืนฝนตกนะเจ้า วันอาทิตย์ฝนตก ตะคืนเนี่ย ตกห่าใหญ่ขนาดเลยเจ้า ก็เลยมาผ่อโคกหนองนาเจ้า เมียเจ้า อยากจะบอกว่า เก๊ามะกอก ตี้เกยว่าจะเก็บไว้กิ๋นหน่วย เป๋นฮ่มเป๋นเงา <laughs> ไปหมดละเจ้า ดีนะเนาะ เปิ้นบ่หักมาตังแท่งเนาะ เปิ้นโน้มไปตังจอมปลวกเจ้า แฮงขนาดเลยเจ้า บ่าเห็บตกด้วยเจ้า ประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะเจ้า เดี๋ยวไปมาผ่อกั๋นนะ ต้นไม้เป๋นฮ่มเป๋นเงาเนาะ ตกแฮงขนาด ผ่อเก๊าสะเหลียมนี่ นี่เก๊าสะเดานะ โน้มหมดนะเจ้า ลมแฮงมาแฮงเจ้า โบ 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 เลยตะคืนน่ะ ฮากมันตื้นก่อ นี่เจ้า นี่น้ำบ่อ น้ำบ่อนี่รุ่นป้อเป๋นคนขุดเลยนะเจ้าเนี่ย โกนหักหมดเลยเจ้า อุ๊ย เสมิด ตอหักนะเนาะ แต่เสมิดยังใจ๊ได้อยู่เจ้า นี่จะเอาเก็บไว้ต่อวันหน้า เฮ้ย เสียดายเก๊ามะกอกเนาะ เป๋นฮ่มจัดเหมาะแต่ มันนึกว่าจะก่นอี้นี่ ช่างก่ำลังฟัน เหมาะเจ้า ร่มรื่นเลยเจ้า ได้ปี๋ เกือบปี๋ละ ตี้ทำโคกหนองนาเนี่ยนะ นี่มะกอก มะกอกเก๊าน้อย มะกอกต้นเตี้ย หมดกั๋นหมดเลย เนาะ น้ำเนาะ บรรยากาศ ฝนห่าใหญ่เจ้า คืนฝนห่าใหญ่ขนาด ผ่อน้ำสระ หลุมหนมครกเนี่ย นี่อะเจ้า ไปอี้ก่อนนะเจ้า